สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Clean Sweets by Chani นะคะ วันนี้อบรวบรวมไอเดียในการทำข้าวกล่องไปกินที่ทำงานเอาใจหนุ่มสาวออฟฟิศที่แบบสามารถทำกับข้าวไปกินเองที่ทำงานได้แบบคุมน้ำหนักดูแลรูปร่าง แบบว่าไม่อยากอ้วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แคลอรี่ไม่เยอะ ซึ่งไอเดียใน 3 ไอเดียที่อบรวบรวมมาเนี่ยแคลอรี่สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 362 แคลอรี่ แล้วก็ไอเดียที่อบจะมาแชร์ก็จะมีไก่ทับทิม ไก่เนยถั่ว แล้วก็เป็น ข้าวผัดดอกกระหล่ำทำง่ายๆ จริงๆอ่ะ EP เนี้ยเป็น EP ที่ 4 แล้ว ถ้าใครยังไม่ดู EP ก่อนหน้า เดี๋ยวอบจะใส่ลิงก์ตรง description ไว้ให้ โอเคค่ะ เพื่อไม่การเสียเวลาเราไปดูกันเลยนะว่าไอเดียที่อบรวบรวมมาในการทำข้าวกล่องเนี่ยค่ะทำยังไงไปดูกันเลยค่ะ
เมนูแรกเป็นอกไก่ทับทิม ส่วนผสมก็จะมีทับทิม เราจะหั่นเอาเฉพาะเม็ดทับทิมออกมาก่อน แล้วก็อกไก่อันนี้อบหมักด้วยเกลือหิมาลายัน พริกไทยดำ แล้วก็จากนั้นก็ไปอบ แล้วเราก็จะมาทำซอสกันโดยผัดกระเทียมสับประมาณ 2 กลีบ ลงไปในกระทะแล้วก็ผัดให้หอม ตามด้วยซอสถั่วเหลืองโซเดียมต่ำประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำเปล่านิดหน่อย แล้วก็ทับทิมประมาณ 25 กรัม พอซอสเดือดเราก็จะเอาอกไก่ที่เราอบเรียบร้อยแล้วไปคลุกกับน้ำซอส คลุกให้ทั่ว แค่นี้เองแล้วก็ไปใส่กล่องข้าวของเรา อันนี้ก็กินกับผักเบบี้ฮ่องเต้แล้วก็ผักชี พร้อมกับข้าวกล้อง เมนูนี้อยู่ที่ประมาณ 360 แคลอรี่ เมนูที่ 2 เป็นสันในไก่เนยถั่ว เราจะมาทำซอสกันก่อนโดยใช้ซอสถั่วเหลืองโซเดียมต่ำประมาณ 1 ช้อนชา ตามด้วยน้ำมันงา 100% 1 ช้อนชา เมเปิลไซรัป 1 ช้อนชา แล้วก็เนยถั่ว 100% ประมาณ 2 ช้อนชา เพิ่มความเผ็ดด้วยพริกป่นประมาณ 1 ช้อนชา แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน และอันนี้อบลืมบอกอบผสมน้ำมะนาวลงไปแล้วประมาณ 1 ลูก จากนั้นเราจะไปทอดสันในไก่กัน โอใช้สันในไก่ 3 ชิ้นประมาณ 120 กรัม ทอดให้สุก พอสุกแล้วก็ปิดไฟแล้วก็ราดซอสที่เราทำบนหน้าไก่ แล้วก็คลุกให้ทั่ว ง่ายๆกับไอเดียที่2แต่งหน้าด้วยถั่วลิสงอบต้นหอมซอย กินกับข้าวกล้อง เมนูนี้อยู่ที่ประมาณ 362 แคลอรี่ เมนูสุดท้ายเป็นข้าวดอกกระหล่ำผัด ที่การทำเราก็จะหั่นดอกกระหล่ำก่อนแล้วก็ไปปั่นให้ละเอียด ใช้ดอกกระหล่ำประมาณ 60 กรัม เราก็จะมาทำซอสกันโดยใช้ซอสถั่วเหลืองโซเดียมต่ำประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำตาลช่อดอกมะพร้าว 1 ช้อนชา แล้วก็พริกป่นประมาณ 1 ช้อนชาเท่ากัน ผสมให้เข้ากัน จากนั้นในกระทะเราจะผัดหอมใหญ่ซอยประมาณ 25 กรัม แครอทสับเท่ากัน 25 กรัม ผัดสักพักให้เข้ากันแล้วเราจะเพิ่มโปรตีนมื้อนี้ด้วยการใช้ไข่ไก่ 1 ใบ พอไข่เริ่มสุกก็ตามด้วยดอกกระหล่ำปั่นที่เราปั่นแล้วประมาณ 60 กรัม ตามด้วยซอสที่เราทำไว้ ปิดท้ายด้วยต้นหอมซอย อันนี้พอทำจริงๆมันก็ได้มื้อที่ใหญ่มากกินได้ประมาณ 2 คน โอก็เลยแบ่งไปแค่ครึ่งเดียวเอาไปใส่กล่องที่เตรียมไว้ กินกับข้าวกล้อง อันนี้แคลอรี่น้อยมากอยู่ที่ประมาณ 203 แคลอรี่
โอเค และนั่นคือเป็น 3 ไอเดีย 3 เมนูที่อบรวบรวมมานะคะ ในการทำข้าวกล่องไปกินที่ทำงาน จริงๆอ่ะเราก็ทำได้ทุกมื้อแหละว่าเราสะดวกมื้อเที่ยงมื้อเย็นหรือมื้อไหนเนี้ยค่ะ เอาไว้เป็นไอเดียแล้วกันเนาะในการที่แบบถ้าใครอยากทำอาหารแบบสุขภาพหน่อยแคลอรี่ไม่เยอะก็ลองกลับไปทำกันดู หวังว่าทุกคนน่าจะชอบ แล้วเราเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้ากับสูตรขนมสูตรอาหารคลีนที่ทำง่ายๆกินแล้วไม่อ้วน กินแล้วไม่พัง กินแล้วไม่รู้สึกผิด แล้วก็ถ้าใครยังไม่ subscribe กับ Channel Clean Sweets by Chani ก็ฝาก subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า บาย